ปลื้มปริ่มค่ะ ติ๊กเผยคำพูดโตโน่ เดินมาบอกด้วยตัวเองก่อนกลับบ้านค่ะ ยังคงถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ หลังจากคู่หนุ่มศรรามกับอดีตภรรยาอย่างสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์เซ็นทะเบียนหย่ากันไปตั้งแต่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ หลังจากหย่าร้างแยกย้ายกันไป ติ๊กก็โพสต์คลิปเก่าๆของลูกสาว บอกคิดถึงลูกสาวและรวบรวมคลิปนาทีที่ได้เจอกันในแต่ละครั้ง ไว้เป็นความทรงจำรวมไปถึงโพสต์ในเรื่องงานผ่านอินสตาแกรมบ่อยครั้งด้วยแหละค่ะ อย่างที่หลายคนได้เห็นใน ไอ จี ว่าสาวติ๊กได้เจอกันกับทางด้านโตโน่ภาคำวิไลศักดิ์นักร้องหนุ่มขวัญใจสาวๆ ใจรักธรรมชาติที่ยิมออกกำลังกาย พร้อมทั้งเผยคำพูดสั้นๆของโตโน่ที่ว่าสู้ๆนะพี่ ผมติดตามอยู่เป็นกำลังใจให้นะครับท่ามกลางหลายคนเข้ามาให้กำลังใจและชมถึงความน่ารักของทั้งคู่ค่ะ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งในโพสต์ที่ทำให้หลายคนสะดุดตาเป็นอย่างมาก เนื่องจากรูปนี้เป็นรูปคู่กับโตโน่แต่สาวติ๊กเธอก็ยืนยันคำเดิมว่ารักศรรามค่ะ พร้อมทั้งบอกว่าคนรู้จักที่มาเม้นต่ออีก โอเค สัญญากับพี่แดงนะคะ ยังไงก็คงมารอลุ้นกันเลยค่ะว่า ในอนาคตข้างหน้าทั้งคู่มีโอกาสที่จะกลับมา return กันได้หรือไม่ค่ะ